ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องของนาคนะคะ วันนี้นะคะนาคก็จะมาแนะนำสินค้าที่ร้านนะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะเนาะที่นาครับมาจากโรงงานนะคะ ที่นาครับมาจากโรงงานนะคะ แล้วสินค้ารุ่นนี้นะคะที่นาคเอามานี่นะคะ ก็คือจะเป็นตะกร้าฝาปิดนะคะ แต่จะเป็นเบอร์เล็กนะคะ ตะกร้าฝาปิดเบอร์เล็กก็คือ อันที่อยู่ในถุงนี้นะคะ ก็หมายถึงว่า เวลานาคเอาสินค้านะคะ สินค้าที่ออกมาจากโรงงานนะคะ ก็คือจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็คือที่นาคมือนาคชี้ไปนี้นะคะ จะเป็นตะกร้าฝาปิดเบอร์เล็กนะคะ จะเป็นตะกร้าฝาปิดเบอร์เล็ก ซึ่งว่าเนื้อพลาสติกเนื้อนี้นะคะ จะเป็นเกรด B นะคะ จะเป็นเกรด B นะคะ เวลาสินค้านะคะที่ออกจากโรงงานนะคะ คือเขาก็จะแพ็คออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะ คือเวลานาคจะเอามา วางที่ร้านหรือหน้าร้านนะคะ นาคต้องมาประกอบนะคะ ประกอบแล้วก็ให้เป็นรูปเป็นทรงนะคะ เพราะว่าที่โรงงานก็คือ ออกจากโรงงานผลิตแล้วก็สู่โรงงานจำหน่ายนะคะ นาคก็เข้าไปรับของที่โรงงานจำหน่ายนะคะ แล้วก็สั่งสินค้าออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วนาคก็ต้องเอามาประกอบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่า ประกอบแบบไหนยังไงนะคะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะ เราต้องเอาออกจากถุงนะคะ ในหนึ่งแพ็คนะคะ ในหนึ่งแพ็คนี้ก็จะมีอยู่ ทั้งหมดนะคะ ในหนึ่งแพ็คก็จะมีอยู่สามสีนะคะ ในหนึ่งแพ็คก็จะมีอยู่สามสี เนี่ยค่ะ ในหนึ่งแพ็คก็จะมีอยู่สามสีอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนาคจะประกอบสีน้ำเงินก่อนเลยนะคะเนาะ เราก็เอาฝาสีน้ำเงินนะคะ คือออกมาก่อน นี่ค่ะ นาคก็จะเอาฝาน้ำเงินนะคะ อย่างนี้นะคะ ออกมาก่อนนะคะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวดูนะคะว่า คือจะต้องประกอบแบบไหนมั่งนะคะ อันนี้ของเขาฝามันก็จะมาในลักษณะอย่างนี้นะคะ คือฝาแยกตัวแยกนะคะ รุ่นนี้ ฝาแยกตัวแยกนะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนตรงนี้นะคะ ชิ้นส่วนตรงนี้ก็คือแยกนะคะเนาะ อันนี้คือจะเป็น อาจจะเป็นตัวล็อกนะคะ จะเป็นตัวล็อกของปุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวนาคจะใส่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ มันจะต้องใส่ตรงนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราใส่ฝาล็อกตรงนี้เตรียมไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ สินค้าที่ออกมาจากโรงงานนี่คือเขาไม่ได้ประกอบให้นะคะ เพราะว่าทางร้านของนาคนะคะ ก็เข้าไปรับของที่โรงงาน พอเข้าไปรับของที่โรงงานเสร็จก็ต้องเอามาประกอบอย่างนี้นะคะ ก็ต้องเอามาประกอบอย่างนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยประกอบทีละชิ้นส่วนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ เราก็กดนะคะ ค่อยๆกดนะคะ เพราะว่า บางทีมันอาจจะหักได้นะคะ แต่ถ้าแตกหักนะคะ แต่ถ้าแตกหักโรงงานที่นาคไปรับสินค้ามาเนี่ยค่ะ คือ ก็เปลี่ยนได้นะคะเนาะ เราก็เอาบิลนะคะ บิลของโรงงานนะคะ ก็คือเข้าไปเปลี่ยนสินค้าได้เลยนะคะเนาะ อันนี้เราก็ประกอบอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยประกอบแล้วมันก็จะตรงล็อกของมันนี้ก็จะติดลักษณะอย่างนี้นะคะเนาะ ทีนี้เราก็มาประกอบตัวนะคะ ก็ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ประกอบตัว อันนี้นะคะนี่ เดี๋ยวนาคจะให้ดูนะคะ คือ เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็ต้องใส่ตรงนี้นะคะ นี่เนาะ เนี่ยดูตรงมือนาคนะคะ ตรงนิ้วโป้ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนิ้วใหญ่ๆนาคนี้นะคะ ตรงนิ้ว เนี่ยค่ะ กดลงไปนะคะ นี่ค่ะ ตรงนิ้วโตๆ เราต้องใช้นิ้วโป้เท่านั้นนะคะ ที่จะกดลงนะคะ เนี่ยค่ะ กดลงไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็ล็อกนี่นะคะ นี่ อย่างเงี้ยคือเสร็จนะคะ อันนี้ก็คือเนี่ยค่ะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นวิธีประกอบตะกร้าฝาปิดเบอร์เล็กนะคะ รองจากเบอร์กลางก็คือเบอร์นี้นะคะ รองจากเบอร์กลางก็คือเบอร์นี้ เดี๋ยวนาคจะประกอบให้ดูนะคะ เพราะว่าสินค้าที่เอาออกจากโรงงานนะคะ เขาจะไม่ได้ประกอบให้นะคะ เพราะว่าเราต้องมาประกอบเองนะคะเนาะ นี่ค่ะ ก็ลักษณะอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ เราก็ใช้นิ้วโป้นะคะ นิ้วโป้มือเรานี่แหละ เนี่ยค่ะ วางให้ตรงร่องแล้วก็กด กดลงเนี่ยค่ะ เข้าล็อกแล้ว อันนี้ก็กดลงนะคะ เนี่ยตรงนี้ นี่ค่ะ กดลงนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ล็อก คืออันนี้คือเสร็จนะคะ แล้วก็จะหิ้วลักษณะอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ เพราะว่าของที่ออกจากโรงงานนะคะ มันจะเป็นชิ้นส่วนนะคะ เราต้องเอามาประกอบเองทั้งหมดนะคะ เราต้องเอามาประกอบเองทั้งหมดเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ใช้นิ้วโป้เหมือนเดิมนะคะ กดลงไปนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่กดลงไปเราก็ดูฟังเสียงนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ระวังนะคะ ก็คือ บางทีเราใช้แรงที่แบบว่ากดลงไปเยอะอาจจะหักได้ แต่หักก็คือเปลี่ยนได้นะคะ สินค้าที่นาคเอาออกจากโรงงานคือเปลี่ยนได้ทุกชิ้นนะคะ ถ้าเป็นเครื่องใช้พลาสติกนะคะ ที่โรงงานของนาคคือจะเปลี่ยนได้ทุกชิ้น ขอแค่ว่าให้เรามีบิลนะคะ บิลที่เราไปสั่งสินค้าจากโรงงานนี้นะคะเนาะ แต่ถ้าเป็นโรงอื่นๆก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเขาจะให้เปลี่ยนหรือเปล่า แต่โรงที่ว่านาคไปเอาเนี่ย คือโรงงานเนี่ยคือเขาให้เปลี่ยนนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็นี่ค่ะ ใช้หัวแม่โป้นะคะ กดลงเนี่ยค่ะ แล้วก็มันจะดังแป๊ก แล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ก็ใช้นิ้วโป้เหมือนกัน นี่ ใช้นิ้วโป้เหมือนกัน นี่ค่ะ แล้วตัวด้านหน้านะคะก็จะ นี่ล็อกอย่างนี้ อันนี้คือเสร็จนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีประกอบตะกร้าฝาปิดนะคะ แล้วก็ตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นสินค้าที่ออกมาจากโรงงาน ถ้าออกมาจากโรงงานแล้วคือจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็คือโรงงานจะไม่ได้ประกอบให้นะคะ คือนาคต้องเอามาประกอบเองเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนาคจะเรียงให้ดูนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ประกอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนาคจะเรียงให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสินค้านะคะที่นาคเอาออกมาจากโรงงานนะคะเนาะ ถ้าโรงงานนะคะที่นาคไปเอาสินค้ามานะคะ ก็คือเวลาของเขามานะคะ ก็คือจะเป็นแพ็คในลักษณะซ้ายมือของนาคเลยนะคะ เหมือนสีแดงก็สีเขียวที่ยังไม่ประกอบนะคะ แต่ถ้าประกอบแล้วมันก็จะเป็นรูปร่างรูปทรงอย่างนี้เลยนะคะเนาะ อันนี้นะคะที่ร้านนาคก็จะเรียกว่าเป็นพลาสติกเนื้อเกรด B นะคะ เป็นพลาสติกเนื้อเกรด B แต่ถามว่าใช้ได้นานไหมก็คือโอเคนะคะ ก็เป็นสินค้าที่ใครๆก็ซื้อได้ ใครๆก็จับต้องได้นะคะ เป็นสินค้าที่ขายได้ท็อปฮิตในตลาดเลยนะคะเนาะก็คือเป็นสินค้าอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ร้านนาคขายดีนะคะเนาะคือว่าดีเลยแหละ ใช่เนี่ยค่ะ ในหนึ่งแพ็คนะคะ ในหนึ่งแพ็คที่เอาออกมาจากโรงงานเขาก็จะคะสีมาให้พร้อมนะคะ ก็จะมีสีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง แต่เขามานะคะก็คือคนละชิ้นส่วนนะคะ นาคต้องมาประกอบเองอย่างนี้นะคะ ประกอบเสร็จนาคก็เอามาซีลนะคะ มาซีลนะ ซีลหมายถึงว่าก็คือไม่ให้ฝุ่นมันเกาะนะคะเนาะแล้วก็เอามาวางตั้งขายหน้าร้านได้นะคะ คือตะกร้ารุ่นนี้นะคะ ที่ร้านก็จะไม่ราคาไม่เท่าไหร่นะคะเนาะคือจับจ่ายได้ง่ายนะคะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็มาทำคลิปให้ดูนะคะ ว่าสินค้าที่ออกจากโรงงานแล้วก็ก่อนที่จะมาวางขายหน้าร้านของนาคคือต้องทำแบบไหนมั่ง อันนี้ก็คือนาคก็มาดูพามาดูวิธีประกอบ แล้วก็จัดเรียงสินค้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสินค้านะคะที่นาคเอามาจากโรงงานนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นตะกร้าฝาปิดไซส์เล็กนะคะ นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ